มาต่อกันที่ข่าวเกี่ยวกับด้านทุนการศึกษากันบ้างค่ะ มูลนิธิ SCG เดินหน้ามอบทุนการศึกษาเด็กช่างสร้างชาติ เป็นปีที่ 2 นะคะ เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กช่างเลือกใหม่ ที่ต้องเป็นทั้งคนเก่งและคนดีค่ะ เปี่ยมไปด้วยพลังมุ่งมั่นสร้างสรรค์ พร้อมทั้งเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เวทีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ทุนการศึกษาเด็กช่างสร้างชาติเป็นโครงการ SCG Sharing the Dream โดยมูลนิธิ SCG ที่ต้องการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนไทยทั่วประเทศ ซึ่งครั้งนี้ทางมูลนิธิได้มอบทุนเด็กช่างสร้างชาติให้กับน้องๆเยาวชน เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช สาขาอุตสาหกรรม ทุนละ 20,000 บาท โดยทุนนี้เป็นทุนให้เปล่า ไม่มีภาระผูกพันต้องใช้คืน และเป็นทุนต่อเนื่องไปจนสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส สาขาช่างอุตสาหกรรม ทั้งนี้เยาวชนที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 586 3446 และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/scgfoundation.scholarship ค่ะนอกจากนี้มูลนิธิ SCG ยังได้จัดรวมพลเด็กช่างกว่า 50 คนจากทั่วประเทศ เข้าร่วมค่ายการเรียนรู้หัวข้อ การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตามทฤษฎีการสร้างสรรค์ด้วยปัญญา เป็นเวลา 20 วัน ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดยค่ายนี้เด็กช่างยุคใหม่จะได้เรียนรู้การคิดอย่างเป็นขั้นตอน รวมทั้งฝึกฝนทักษะภาษาสำหรับช่างตลอดจนพบปะพูดคุยกับรุ่นพี่เด็กช่างที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน พร้อมเยี่ยมชมกระบวนการผลิตในโรงงาน SCG Paper ซึ่งเป็นโรงงานมาตรฐานระดับโลก